เถระที่ต้องระวัง กัสสปะ ภิกษุแม้เป็นเถระแล้ว แต่ไม่เป็นผู้ใคร่ต่อไตรสิกขาด้วยตนเอง ไม่สรรเสริญผู้ปฏิบัติในไตรสิกขา ไม่ชักจูงผู้ไม่รักไตรสิกขา ไม่กล่าวยกย่องผู้รักการปฏิบัติในไตรสิกขา ตามเวลาที่ควรแก่การยกย่องตามที่เป็นจริง กัสสปะ เราตถาคตไม่สรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้ ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะเหตุว่า ภิกษุทั้งหลายจะไปหลงคบภิกษุเถระชนิดนั้นเข้าด้วยคิดว่า พระศาสดาสรรเสริญภิกษุชนิดนี้ดังนี้ ภิกษุเหล่าใดไปคบหาภิกษุเถระชนิดนั้นเข้า ก็จะถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้นเป็นตัวอย่างสืบไป การถือเอาภิกษุเถระชนิดนั้นเป็นตัวอย่าง ย่อมเป็นทางให้เกิดสิ่งอันไม่เป็นประโยชน์ และเป็นทุกข์แก่ภิกษุเหล่านั้นเองสิ้นกาลนาน กัสสปะ เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่สรรเสริญภิกษุเถระชนิดนี้